สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว อัปเดตอุโมงค์ทางไปปราสาทนางเงือกในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ในหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้เนี่ย แป้งเชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าในเกมมีปราสาทนางเงือกร้างที่อยู่ในใต้ท้องทะเลลึกนะคะทุกคน บางคนเนี่ยรู้แล้วแต่ยังไปไม่เป็น บางคนรู้แล้วไปยาก บางคนก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามี ในคลิปนี้เดี๋ยวแป้งจะพาไปดูกันนะคะ นี่เลยจะเป็นอุโมงค์ที่อยู่ริมทะเลหลังศาลเจ้าเนาะ หรือว่าเป็นทะเลประจำเกมซากุระนะคะ ก็เดินเข้าไปเลยเนาะ จะมีช่วงหนึ่งที่ว่ายน้ำเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะ มันจะว่ายน้ำแค่แป๊บเดียว เห็นไหมเนี่ย พอมาทางลงนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเดินได้นะคะ เราก็ต้องว่ายน้ำไปแป๊บนึงเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยถ้าใครคุ้นๆกับการแต่งตัวเนี่ยก็เป็นการแต่งตัวของเจ้าหญิงแอเรียลในร่างของมนุษย์นะคะ ก็คือจะเป็นเดรสสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแอเรียลแบบนี้เลย เหมือนไหมนะคะทุกคน ถ้าใครว่าเหมือนก็คอมเมนต์มาบอกแป้งได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีแนะนำให้เหมือนกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้ามองจากทางซ้ายทางขวาของกระจกเนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะว่ามีพืชผักใต้ท้องทะเล แล้วก็บนพื้นน้ำพื้นผิวน้ำเนี่ยจะเป็นแบบเป็นพื้นผิวน้ำสวยๆเลยเนาะ ฟีลเหมือนเรากำลังเดินอยู่ที่อควาเรียมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบสามารถดูพืชผักใต้ท้องทะเลเหมือนเดินในอุโมงค์อควาเรียมนะคะทุกคน ดูพวกปลาฉลามต่างๆ เสียดายนะคะที่ในเกมเนี่ยยังไม่มีการอัปเดตของสัตว์ในทะเลเนาะ ตอนนี้เรามาถึงปราสาทแล้วนะ เห็นไหมจะมีปราสาทร้างๆ แต่ว่าทางเข้าเนี่ยจะตันอยู่นะ เห็นไหม เดินไปเนี่ยจะตัน ให้ใช้วิธีการขับจักรยานเข้าไปนะ ให้เราสร้างจักรยานมาคันนึงแล้วเราก็ขับอย่างช้าๆเนาะ ขับช้าๆแล้วก็กดปล่อยจักรยานแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเข้ายากนิดหน่อยนะคะ แป้งก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมทุกคนเหมือนเดินอควาเรียมเลยสำหรับ ID นะคะก็คือ ID นี้นะคะทุกคนใครที่อยากจะเข้าเนี่ยเข้า ID นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยใครที่ดูจบแล้วแป้งก็ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย